อุ้ยคันดึงคือจังดึงโกงสิครับเดี๋ยวมึงก่อน ติดติดติด นี่ ปลาดุกปลาดุก ปลาดุกยางงามเลยครับ โอ้ยมาแล้วกิน โอ้ปลาดุก กด สวัสดีครับมื้อนี้กับพ่อผมคนหลังคันเองครับมื้อนี้มาใส่เบ็ด เบ็ดเบ็ดท่องครับ เหยื่อไส้เดือนมาใส่ในหน้าเนี่ยนะครับน้ำน้อยๆนึงดอกมื้อนี้ มันล่องเบิ่งซิเบ็ด ยี่สิบขั้น ไส้เดือน อืม ถ่าย ใส่ไส้เดือนครับ ไส้เดือนมีหน่อยมื้อนี้ประหยัดมันขาด เบ็ดอืม มันก็ปูกินบ่น้อมัน ครับ หลานครับสามคน พาหลานสอนหลานใส่เบ็ดนี่ปักนี่ นั่นแหละเออ ให้มันจมเหยื่อมันจมนะ เออปักแน่นๆ โอ้ยสั่งมาหาเลย เบิ่ง คันแรกก่อนเลย
ไม่ใช่
นี่หนู เห็นปะ นี่อยู่นี่
ไหนนะ
นี่เอ้าเบ็ดนี่
ไม่เป็นอ่ะ
โน่นนี่ บอติด มาใบทีนี้ได้อุ้ยคันนี้คือจังดึงโกงสิครับเดี๋ยวมึงก่อน ติดติดติด อุ้ยปลาดุก ปลาดุกนี่นี่ นี่ ปลาดุกปลาดุก อุ้ยปลาดุกอย่างงามเลยครับ อุ้ยมาแล้วกิน โอ้ปลาดุก กด อุ้ยเอาอีกแล้วครับนี่ เบ็ดคันนี้จมเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยว อยู่ไหม ต้องดูก่อน อุ้ยอยู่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 เป็นปลาอะไรไม่รู้ อยู่อยู่อุ้ยปลาช่อนว่ะ อุ้ยปลาช่อนว่ะ ปลาคอปลาคอปลาคออยู่อยู่อยู่นี่ นี่ได้อีกแล้ว โอ้ยปลาคอปลาคอ มันมันครับมันนี่สองตัวแล้วเบ็ด มันนี่ใส่ไปแค่ยี่สิบคันเองครับ อืม ของกระสือไม่ใหม่มันนี่ประเดิมของใหม่ครับ
งับ
นี่ว่าเพื่อนมันติดปลาเนี่ยเดี๋ยวปลาอะไรไม่รู้อ่ะ มาดูมาดู มีปลามีปลา ปลาเอ้า อืม ปลาเสื่อม ปลาเสื่อมเนี่ย ติดปลาเสื่อม พอละ ปลาหมอ ติดแล้วติดแล้วติดแล้ว นี่เอายกเบ็ดขึ้นมาเลย พอได้ไหม เออปลาอะไรวะ
โอ้ย อะไรวะ
ปลาหมอเอาไหม นี่เอาไฟไป
มาแล้วครับ มายามตอนเช้า จากที่ใส่เมื่อคืน มายามตอนเช้านะ เบิ่งว่ามื้อนี้สิได้บ่ หลังนี้ เอาเขียดเกี่ยวไว้ โอ้สวบแต่บ่ติดครับ เบ็ดสวบแต่บ่ติด มันน่าสิเบ็ดน้อยมั้งนี่ เขียดหายไปเมื่อคืนนี่เอาเขียดเกี่ยวไว้ เบิ่งคันนี้เป็นไดเนาะ จังพันนี้ นี่ เห็นนะ บ่ติดอืม คันนี้ก็สวบเอาเขียดเกี่ยวไว้คือกัน อืมเขียดหาย บ่ติด คันนี้ติด ปลาขะแยง ปลาขะแยง
แล้วครับ เช้านี้บ่หมานเลยครับได้แต่เมื่อคืน เช้ามาบ่ได้ แสดงว่าปลาช่วงนี้กินไส้เดือนเพราะ เกี่ยวไส้เดือนไว้น่ะ ติด แต่บัดเอาเขียดมาเกี่ยวบ่ติด เบิ่งปลา เบิ่งปลา ปลาดุก คอ